สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันกับครูปูอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูปูก็จะมาวาดรูปอะไรให้ชมกันนะคะ เห็นเอาใบไม้นะคะ ออกมาโชว์เริ่มเฉาแล้วนะคะ เพราะว่าตื่นมาตอนเช้าเดินออกกำลังกายแล้วก็ได้เจอใบไม้นะคะ รูปทรงสวยงามนะคะ วันนี้ก็เลยจะเอามาเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ในการวาดรูปใบไม้กันนะคะ และก็ระบายสีน้ำนะคะ เอาละค่ะ ครูปูก็จะมาร่างภาพใบไม้ แล้วก็ระบายสีน้ำกัน เลยนะคะ ก็ ร่างภาพ ใบไม้นะคะ ด้วย ดินสอกด 4B ก่อนอื่นเราก็มาร่างรูปทรงของใบไม้นะคะ พอดีครูปูเดินออกกำลังกายแล้วเห็นใบไม้ รูปทรงนี้แบบเป็นคล้าย ยอดอ่อนของ เขานะคะที่ขึ้น เลื้อยบนถนนนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของแรงบันดาลใจ ในการนำมา วาดกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรอยหยัก ลากไปนะคะตาม รูปทรงของใบไม้ ว้าว ไส้หักอีกแล้วนะคะ ค่ะขออภัยด้วยนะคะ ก็จะลาก นะคะ หนักเบานะคะ เวลา เราอยากให้เส้น ร่างภาพของเราสวยงามนะคะ เราก็จะต้อง ร่างแบบ มีหนักเบาด้วยนะคะ กดแล้วก็ผ่อนน้ำหนักมือนะคะ อยู่ที่เราบังคับน้ำหนักมือให้มีหนักเบานะคะ เส้นก็จะมีความพลิ้วออกมานะคะ พลิ้วออกมา ร่างภาพใบไม้กันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะมาระบายสีกันนะคะ วันนี้แรงบันดาลใจจากธรรมชาติ นะคะ ธรรมชาติเนี่ยเขาบอกว่า ฮีลลิ่งได้นะคะ รักษา จิตใจ ของเราได้นะคะ ให้เราสัมผัสธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะ การ ได้อยู่ใกล้ชิดกับต้นไม้อะไรแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เรา มีจิตใจที่ สดชื่นแจ่มใสขึ้นมาได้นะคะ นี่ก็เป็น แรงบันดาลใจ จากธรรมชาติ เราได้หนึ่งใบแล้วนะคะ ต่อไปครูก็จะมา วาดอีก ใบหนึ่งนะคะ วาง เราจัดวางตรงไหนดี อันนี้ก็ได้นะคะ โค้งช่วง ก้านของเขานะคะ แล้วก็ลาก รู้สึกว่าจะชิดติดเกินไป เดี๋ยวนะคะ กะใหม่ จะเริ่มวาดจากนี้ก่อนนะคะ เวลาวาดใบใกล้กัน ก็จะวาดจาก ส่วนนี้ก่อน แล้วค่อยวาดก้านขึ้นมา ตรงนี้ก็ ว่าหักอีกแล้วขอไป <laughs> ครูปูนี่ กดหนักจังเลยนะคะ มือหนักทุกครั้งเลยนะคะ ทำยังไงเนี่ย ต้องใช้วิชามือเบาแล้วล่ะค่ะ ใช้วิชามือหนักมามากจนผู้ชมตกใจนะคะ ตกใจในการ วาดด้วยดินสอกด 4B นะคะ กลายเป็น signature ประจำช่องไปแล้วนะคะ โอเคค่ะครูก็ มา <laughs> พูด สนุกสนุกนะคะ ขำๆแล้วก็ร่างต่อไป นะคะ ได้การร่างภาพ ใบไม้นะคะ จริงๆแล้วก็ ไม่ค่อยได้วาด สักเท่าไหร่นะคะ ก็จะมาลองวาดดูกัน ใบไม้ต้นหญ้านะคะ ไม่ค่อยได้วาด วาดแต่หน้าคนซะส่วนใหญ่นะคะ ดังนั้นก็ จะต้องมีการฝึกฝนทดลองกันนะคะ เราก็จะได้ใบไม้แล้ว เดี๋ยวครูจะมาลองสี ว่าเราจะใช้สีอะไรดีนะคะ จะใช้สีน้ำตาลนี้นะคะ ครูจะใช้สีน้ำตาลเข้มกับสีม่วงนะ ผสมกัน เดี๋ยวเราลองมา ใช้สีน้ำตาลดูนะคะ สีน้ำตาลนี้นะคะ สีน้ำตาล แล้วก็สี ม่วง สีม่วง ผสมกันนะคะ สีน้ำตาลกับสีม่วงผสมกัน สองเฉดนี้นะคะ เราก็จะลง จะออกสีม่วง มากกว่านะคะ ก็จะผสมสีม่วง เยอะกว่าหน่อยนะคะ นี่เราก็จะ ลงนะคะ ระบายสี สีสันจากธรรมชาตินะคะ เป็นสี ม่วง ผสมน้ำตาลลงไปหน่อยนะคะ ระบายตรงรอยหยักนะคะ เป็นความโดดเด่นของใบเลยนะคะ ธรรมชาติ ช่างสร้างสรรค์สิ่งที่สวยงามจริงๆเลยนะคะ ดู ใบเป็นรอยหยักอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ลงไป สีม่วงนะคะ เฉดสีม่วงผสมสีน้ำตาล ใช้กระดาษ ของแคนสันนะคะ กระดาษวาดเขียน แคนสันเล่มเล็กนะคะ หรือใครจะซื้อกระดาษ100 ปอนด์เป็นแผ่น มาตัดแบ่ง เป็นแผ่นเล็กๆก็ใช้ดีเหมือนกันนะคะ100 ปอนด์นะคะ ระบายสีน้ำ นี้เราก็ ลง ระบายช่วงที่มีความเข้มนะคะ ลง ต่อไปเราก็ลง ระบาย ใบเล็กนะคะ ครูใช้พู่กันเบอร์ 11 ของ Horse ตราม้านะคะ ของตราม้า รู้สึกว่าพัฒนา ไม่ใช่พัฒนานะคะ ครูปูว่าเขาก็เนี่ยปลายแหลมดีนะคะ ขนไม่แยกแตกออกมาก็จะระบายได้ ในพื้นที่ ซอกซอนได้ ดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ระบาย ใบไม้นะคะจากธรรมชาติ วันนี้มาแบบ ธรรมชาติฮีลลิ่งนะคะฮีลลิ่ง ธรรมชาติรักษานะคะ ก็จะ ลากส่วนที่ เข้มนะคะ แลเงา ส่วนที่เข้ม ตัดเส้นใบนะคะขึ้นมา อันนี้ก้านนะคะ ลากก้านขึ้นไปด้วย ลงเบาๆนะคะ แล้วก็ เน้นนะคะเน้นช่วง แกนนะคะ ตัดเส้น ช่วงใบ ลากเส้นนะคะ ตรงใบ เน้นเส้นแกนขึ้นมานะคะ ผสมสีม่วงลงไปหน่อยนะคะ จะออกสีม่วงเข้ม ช่วงใบนะคะ เราอาจจะตัดเส้นสีดำช่วยด้วยก็ได้นะคะ ให้เข้มขึ้นมา เน้นช่วงสีดำนะคะ แล้วก็ตัดเส้น ตัดเส้นด้วยสีดำนะคะ จะได้เน้นช่วงแสงเงานะคะ ข้างใต้ขึ้นมา ตรงกลาง ใช้สีดำเน้นก้านขึ้นมาหน่อยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เน้นช่วงแสงเงาขึ้นมานะคะ ใช้สีดำลงเป็นแสงเงาอีก ทับอีกชั้นหนึ่งนะคะ ระบายนะคะ ใช้พู่กันเบอร์เล็กหรือว่าเบอร์ใหญ่ก็ได้นะคะ แต่ว่าให้ปลายแหลมหน่อย เพื่อที่จะได้ลงได้ง่ายๆขึ้นนะคะ ตัดเส้นนะคะด้วยสีดำแล้วก็ระบายชั้นใบขึ้นมา ก็จะออกสีน้ำตาลแดงหน่อยนะคะ เราก็จะลง ระบายไปเลยนะคะ ช่วงขอบ เอาละค่ะ วันนี้ครูปูก็มาระบายให้รับชมกันแบบคลิปสั้นๆนะคะ หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจในการวาดรูปให้กับทุกคนนะคะ เราอาจจะมองเห็นดอกไม้สวย หรือใบไม้สวย แล้วก็ลองเก็บมาฝึกวาดดูก็ได้นะคะ ก็จะเป็นแรงบันดาลใจจากธรรมชาตินะคะ ให้เราได้สร้างสรรค์ผลงานขึ้นมานะคะ วันนี้นะคะครูก็มาวาดให้ชมกันประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นแสงสว่างและแรงบันดาลใจในการวาดรูปให้กับทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามและการรับชมค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีและก็มีความสุขนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนานะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ แล้วก็คอมเมนต์น่ารักๆนะคะ สวัสดีค่ะ